สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแอนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอัมพรแท็กเตอร์นะครับ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถแท็กเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้า L4708 SP นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปรุ่นนิยมอีกหนึ่งตัวนะครับผมของคูโบต้านะครับ รถสูตรยอดฮิตครับ ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้าเรามีอุปกรณ์หลังคุณลูกค้าสามารถเลือกว่าจะเอาผานหรือโรตารี่ก็ได้นะครับผม เรามาดูตัวรถกันใกล้ๆครับ แบบสวยๆเดิมๆครับผม ท่อนยังไม่ตัดครับคันนี้ ชั่วโมงการทำงานครับ 1,452 ชั่วโมงการทำงานนะครับ ดอกยางสี่เส้นสวยๆอยู่เลยนะครับผม เรามาดูด้านหลังครับ แขนยกแน่นๆสวยๆครับ โครงหลังคาไม่มีรอยก่อนสนิมครับผมอันนี้เป็นรถไล่นะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับ รถไถคูโบต้า L4708 นะครับผมร้านบัวสอนอัมพรแท็กเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม รถคันนี้จดทะเบียนปี 57 นะครับ จดทะเบียนปี 57ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม รถคันนี้มาในราคา 468,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม 468,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ 08136597 0816055237 นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม 0986232342 นะครับ อ่ะ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วดูการขับเคลื่อนกันครับ เครื่องแน่นๆมากับท่อซิ่งนะครับคันนี้ ไม่หอนนะครับ ไม่เคกเดินดีครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผมถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับ รถไถคูโบต้า LC708 SP คันนี้นะครับผมรถคันนี้มาในราคา 468,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ติดต่อมาเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอัมพรแท็กเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผม ขอขอบคุณครับ